นิทานชาดก ปัญจศีลชาดก ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีฤาษีผู้ทรงศีล นามว่าฤาษีสัญญะ ท่านเป็นที่เคารพรักของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะท่านสอนให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและเมตตา วันหนึ่ง นายพรานหนุ่มผู้มีนามว่าจันทกะ ได้เดินทางเข้ามาในป่าแห่งนี้ เขาเป็นนายพรานที่เก่งกาจ แต่จิตใจยังคงมุ่งมั่นแต่การล่าสัตว์เพื่อยังชีพ นายพรานจันทกะได้พบกับฤาษีสัญญะ ท่านฤาษีเห็นแววตาที่ยังคงเต็มไปด้วยความกระหายในการล่า จึงได้ชักชวนให้เขาเรียนรู้หนทางแห่งความสงบสุข ฤาษีสัญญะได้สอนศีลห้าให้แก่นายพรานจันทกะ ท่านอธิบายว่า ศีลข้อที่1คือการไม่ฆ่าสัตว์ทำให้จิตใจเมตตาและไม่เบียดเบียนผู้อื่น เมื่อนายพรานจันทกะเริ่มปฏิบัติตามศีล ยักษ์กาลกะผู้มีฤทธิ์มากได้ปรากฏตัวขึ้น มันต้องการทดสอบจิตใจของเขา และล่อลวงให้เขาทำผิดศีล ยักษ์กาลกะแปลงกายเป็นกวางที่บาดเจ็บสาหัส มันร้องครวญครางเพื่อล่อลวงให้นายพรานจันทกะฆ่ามัน แต่จันทกะระลึกถึงศีลข้อที่1และปฏิเสธที่จะทำร้ายมัน ยักษ์กาลกะไม่ยอมแพ้ มันสร้างภาพลวงตาเป็นหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยอัญมณีล้ำค่า เพื่อล่อลวงให้เขาผิดศีลข้อที่2เรื่องการลักทรัพย์ แต่จันทกะก็ไม่หลงเชื่อ ยักษ์กาลกะยังคงพยายามต่อไป มันแปลงกายเป็นหญิงสาวที่งดงาม เพื่อล่อลวงให้เขาผิดศีลข้อที่3แต่จันทกะก็ยังคงรักษาศีลของตนไว้อย่างมั่นคง ยักษ์กาลกะโกรธจัด มันกลับคืนร่างเดิม และข่มขู่ให้นายพรานจันทกะพูดโกหก แต่จันทกะก็ไม่ยอมทำตาม และยังคงรักษาศีลข้อที่4ไว้ได้ เมื่อนายพรานจันทกะสามารถเอาชนะการทดสอบทั้งหมดได้ ยักษ์กาลกะก็ยอมแพ้และหายตัวไปในอากาศ นายพรานจันทกะได้กลับไปหาฤาษีสัญญะด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และสงบสุข ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นายพรานจันทกะก็เลิกการล่าสัตว์ และใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรมในป่าแห่งนั้น เขาได้กลายเป็นผู้เผยแพร่คำสอนของฤาษีสัญญะ และเป็นที่รักของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรักษาศีลห้าคือเกราะป้องกันจิตใจจากความชั่วร้าย และนำมาซึ่งความสงบสุขที่แท้จริงในชีวิต